สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของกิจกรรมวิจัยผลึกวันที่ สาม นะครับ ก็เป็นคะแนน สองพัน แบบใช้ตัวฟรีนะ เราก็จะเล่นเป็นแบบยากมากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ใช้ห้องบนจะเป็นยาเอะกับฟิต ห้องล่างจะเป็นไรเดนกับซาร่า ตัวของผลึกนะครับ ห้องแรกจะเป็นแบบนี้นะ หนึ่งกับสองไปหนึ่ง แล้วก็สามไปสาม ส่วนห้องล่างนะครับจะเป็น หนึ่งไปสาม สองไปหนึ่ง แล้วก็สามไปสามนะฮะ มีสาม สองอัน หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ คราวนี้เรามาดูแนวทางการเล่นนะครับ ก็ห้องบนเป็นยาเอะกับฟิต เราก็เริ่มจากวางนกก่อน แล้วก็ยาเอะวางเสา จากนั้นก็กดไม้ตายนะ คือพยายามลากศัตรูให้มารวมเป็นใกล้ๆกัน เป็นก้อนกันนะครับ แล้วค่อยกดไม้ตาย มันจะได้ทำ damage ได้ค่อนข้างคุ้มนะ ได้ครบๆ แล้วก็กลับมาเป็นฟิตมาเรียกนกนะครับ จากนั้นก็ยาเอะก็คือเรียกเสากดไม้ตายวนเรื่อยๆ คือด้วยความที่สองตัวนี้เป็นตัวซับ damage ทั้งคู่นะฮะ การเล่นมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าซับซ้อนมาก สิ่งสำคัญก็คือคุณพยายาม make sure ว่าในสนามเนี่ย คุณมีนกกับเสายาเอะอยู่ครบสามอันตลอดนะครับ ก่อนจะกดไม้ตายยาเอะก็พยายามลากศัตรูมารวมกัน พอกดไม้ตายยาเอะเสร็จก็วางเสาใหม่ ไอเดียก็คือประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่ว่าด้วยความที่ศัตรูตีแรงใช้ได้นะ แล้วก็ตัวละครของเราค่อนข้างที่จะบางนะครับ ก็ต้องพยายามหลบศัตรูดีๆนะ ถ้าจะเน้นโจมตีธรรมดาก็แนะนำให้ใช้เป็นยาเอะนะครับ เพราะว่าเขาตีเป็นธาตุไฟฟ้า damage พอใช้ได้เลย แล้วก็ถ้าจะให้ดีเอาพวกตัว heal ที่คุณมีมาไม่ว่าจะเป็นบาบาร่า โนเอล เบนเน็ต หรือใครก็ตามนะครับ เอาตัว heal มาช่วยก็จะดีมาก อ่า แล้วก็มันจะมีตัวซามาชูธาตุน้ำที่สามารถ heal ได้นะครับ ที่ถือไม้เท้า ก็พยายามเก็บตัวนั้นก่อนนะ จะได้ตัดตัว heal ศัตรูนะครับ พอมาเป็นศัตรูพวกธาตุน้ำนี้นะครับ พยายามเก็บตัวนกกระเรียนก่อนนะ เพราะว่ามันโจมตีไกลแล้วก็แรง แต่ว่าตัวมันจะบางนะครับ พอเก็บนกกระเรียนแล้วก็พยายามวิ่งวนหนีตัวเป็ดกับกระรอกนะครับ โดยเฉพาะกระรอกนี้ท่าค่อนข้างจะหลบยาก ก็พยายามวิ่งห่างๆไปให้นกกับเสาตีไปละกัน ห้องนี้ก็พยายามเก็บคะแนนให้ได้สักประมาณอย่างต่ำ แปดร้อย นะครับ ถ้าให้ดีก็สักประมาณ พันหนึ่ง ก็จะทำให้เล่นอีกห้องหนึ่งได้สบายขึ้นเยอะนะครับ
黒き翼よ、昼夜を切り裂きな。姿を見せよ、オズ。や。
直、呪言、直。来光意図美しきかな、呪言。
ส่วนครึ่งล่างไรเดนกับซาร่านะครับ ก็กด skill ธาตุไรเดนก่อน skill ธาตุของไรเดนนี่ควรทำงานตลอดนะ แล้วก็เอาซาร่ามาชาร์จยิงเพื่อ buff ตัวเขาเอง แล้วค่อยกดไม้ตาย พอกดไม้ตายเสร็จสลับมาเป็นไรเดนเพื่อเอา buff แล้วค่อยให้ไรเดนกดไม้ตายนะครับ ก็จะเห็นว่าผมไม่ได้รีบกดไม้ตายหลังได้ buff มากหรอกนะ เพราะว่าผมจะพยายามทำให้ศัตรูมากระจุกกันแล้วค่อยกดไม้ตายนะครับ ไม่ต้องรีบมาก พยายามไม้ตายให้โดนหลายๆตัวมันจะคุ้มกว่านะครับ พอไม้ตายไรเดนหมดก็วนคล้ายๆเดิมนะฮะ กลับมาซาร่า buff ตัวเองก่อน แล้วกดไม้ตายเพื่อ buff ไรเดน แล้วค่อยไม้ตายไรเดนนะครับ ก็วนแบบนี้เรื่อยๆ ไม่ได้ซับซ้อนมาก
見切りました。来戦。イカズチに無我の境地。
เวลาเจอพวกโจรล่าสมบัติก็พยายามเก็บพวกตัวยิงไกลก่อนนะครับ เพราะว่าตัวตีใกล้เนี่ยยังไงมันก็วิ่งมาหาเราอยู่แล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าผมจะพยายามวิ่งไปหาพวกตัวตีไกลนะครับ อ้อมหลังไปเพื่อที่ว่าจะได้เล็งตำแหน่งไม้ตายได้ง่ายๆ แล้วก็รอพวกตัวตีใกล้วิ่งเข้ามานิดนึงแล้วกดไม้ตายนะครับ อันนี้คือไอเดีย
ここより寂滅の時。見切りました。翼よ。浄土を開放させ。やっは稲光、すなわち永遠なり。来戦。よっ。イカズチにここより寂滅の時。裁きの雷。散れ。よっ。浄土を開放させ。無我の境地。
โอเค แล้วนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูนะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ